One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on. Come on. Come on, come on.
ว้าว
สวัสดีค่ะ ตัวอะไรนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เฮ้ย อะไรมานอนอยู่ตรงนี้ ฮะ ฮะ ไล่จากขา ไล่จากหาง ไล่จากก้นนะคะโอ้โห
ยกขานายก
นอนกินหญ้าอีก เดี๋ยว
ยกขานายกยกสูง
แม่จ๋าดูนอนกินหญ้าทำได้ยังไง
สูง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 เอา
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
เอา สูงขายกขา
โอ้ยทำได้ยังไงทำได้ยังไงนะคะ ดูนอนกินหญ้านะคะ โอ้โหนะคะ ตัวอะไรนี่ ฮะ ตัวอะไรคะ ไหน อ่ะจะลุกไหมหญ้าหมดแล้วจะลุกไหมจะลุกไหมโอ้ยสาวตาหวานนี่เอง โอ้ ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นค่ะลุกไม่ขึ้นไม่อยากลุกค่ะไม่อยากลุก โอ้ยสาวตาหวานของแม่นี่เองดูทำดูทำดูทำนะดูนางทำนะท่านค่ะดู โอ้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 ยมุดไปใต้ถุนบ้านโขกนกนะระวังโดนนกเขาคิม ฮะไปอาบน้ำเลยไป อาบน้ำเสร็จจะได้มาเต้นโชว์สวยๆให้ดูแล้ว
เยอะๆนะฮะ มา เยอะๆ
หรือว่าจะมีอะไรให้ดูไหนน้องครีมไปอาบน้ำก่อนไหม
มา เยอะๆ
น้องครีมไปอาบน้ำก่อนเลยจ้านะจะได้มาโชว์ความสามารถให้กับทุกๆท่านได้รับชมพร้อมๆกับ พร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะดูหมุนซ้ายหมุนขวาไปอาบน้ำไป อาบน้ำเสร็จจะได้มา เต้นระบำบัมบัมอันนี้นะไม่รู้ว่าอาบน้ำแล้วจะทำอะไรต่อนะคะก็ต้องมาดูน้องครีมกันไปนะท่านขา ไปนะไปดูน้องครีมอาบน้ำกันไหม ไปงั้นตามไปดูน้องครีมอาบน้ำกันเลยจ้า เนี่ยคุณอพยพแล้ว มาแล้วนะคะ นี่นะคะก่อนอาบน้ำก็ต้องดื่มน้ำกันก่อนจ้าฟินฟินดื่มน้ำเอาแรงนะดูสาวแก้มป่องนะ ดูการดื่มน้ำของน้องครีมนะคะดื่มน้ำ ผ่านสายยางนะท่านคะ ดูอมน้ำไว้ ฟองเลยค่ะ นี่คือวิธีการดื่มน้ำของน้องๆช้างผ่านสายยางนะคะ นี่เสร็จแล้วเหรอนี่ กี่ ไอ้ดิ้งนะคุณ ครีมจะไปไหนครีม ครีมครีม อ๋อ ถูเนื้อถูตัวถูเนื้อถูตัว ถูหน้าถูหลังปะ เฮ้ย ไปไปไปไหนไล่ดิไล่ไล่ไล่ไหนน้องน้องน้องหมามาแล้วครีม ไปหลังจากน้องครีมอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นการออกกำลังกายนะคะ exercise นะท่านขา exercise ในแบบฉบับของน้องครีมนะคะไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะคะตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ เอาแล้วเอาแล้วออกกำลังกายก่อนค่ะยืดเส้นยืดสายทำท่าโยคะนะดูสังเกตขาหลังน้องครีมนะโฟกัสที่ขาหลังนะคะนี่นะเป็นการยืดเส้นยืดสายขาหลังนะโอ้ใส่หัวหนูไม่สนโอ้ขาหน้ายกไปขาหลังถีบไปถีบมาโอ้โหเหมือนปั่นจักรยานเลยค่ะเหมือนปั่นจักรยานเลยโอ้โห นะเป็นการทดสอบนะกำลังกล้ามเนื้อนะกำลังกล้ามขานะเท้าหน้ากับเท้าหลังนะคะเป็นอะไรที่แบบฟิน
Sorry ass DJ.
You can get some.
ต่อไปนะคะก็ โอ้เสานี้น้องครีมจองนะ เสานี้น้องครีมครองค่ะ นะน้องครีมบอกเสานี้หนูครองนะน้องครีมเอ้ย เอ้ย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 หนูไม่สนหนูจะเอาเสานี้อ่ะอ๋อยกเสาบ้านนี้เลยนะโอ้โหมีการเต้นโชว์กอดเสาอีกนะท่านคะ โอ้ลูกสาวใครนะคะ เสานี้หนูจองนะคะเสานี้หนูไม่ให้ใครแล้วนะ
You can get some.
นะคะ เป็นท่าอะไรที่แบบว่า โอ้นะคะมาดูน้องครีมนะคะทำ นะคะแม่จ๋านะคะเป็นการออกกำลังกายนะคะเป็นการออกกำลังกายสไตล์โยคะนะคะของน้องครีมนะคะ ก็มียืดเส้นยืดสายนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกกล้ามเนื้อขานะเป็นธรรมชาตินะออกกำลังกายตามยุคตามสมัยนะคะ นะคะ มาดูเอาอะไรต่ออะไรต่อทำไงต่อ ไหนอุ้ยท่าอะไรนี่ท่าน้าเบิร์ด โอ้ย เหมือนกันเลยนะคะท่านเหมือนน้าเบอร์ดี้เลยนะคะ
หมุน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 
เออ
ขอบคุณค่ะน้อยพอแล้ววันนี้
โอเคนะ ไหน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะไหนนะมา
สวยๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคะ
สวัสดีน้อยค่รีม ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็ไปดูรุ่นใหญ่กันนะคะว่าอาบน้ำกันยังไงนะมาดูเบอร์ดี้อาบน้ำเล่นน้ำนะท่านค่ะว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ น้องครีมตำตาหวานส่งท้ายกันแล้ว
ตาหวานหน่อยลูก ตาหวานหน่อย ปิ้ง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  bye bye ด้วย bye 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 ยังไง bye bye หน่อย bye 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 หน่อย
นะ
bye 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 ไปดูรุ่นใหญ่เลยค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะเดี๋ยวไปดูรุ่นใหญ่เล่นน้ำกันเลยนะจ๊ะว่าจะเป็นแบบยังไงนะน้องครีมอาบน้ำแล้วนะคะวันนี้รุ่นใหญ่ก็จะอาจจะอาบน้ำรุนแรงนะคะหรือว่าจะไม่อาบน้ำเลยนะคะหรือว่าวิ่งหนีน้ำนะคะก็ตามไปรับชมกันเลยนะจ๊ะอากาศยามเช้าๆนะที่ หลักนอนนะของน้องๆช้างสามเชือกนะคะมี แม่ลินลิ้นนะคะแม่ลินลิ้นโดโด เบอร์ดี้นะคะ จะพาเด็กๆอาบน้ำนะคะก่อนอาบน้ำก็ต้องถูต้นไม้ก่อนนะคะ อ๋อนี่เหรอการถูต้นไม้ของเบอร์ดี้อ่ะ โอ้ยโดโดถูอยู่เบอร์ดี้อ่ะ โดโดถูอยู่อ๋อจะนอนนะคะต้องถูดินถูอะไรออกจากตัวก่อนค่อยอาบน้ำนะคะ เป็นท่าสบายๆเลยค่ะท่านขา เป็นท่าที่สบายมากๆเลยนะคะ ถูดินนะคะถูเนื้อถูตัวถูไปถูมาเลยนะคะ
รับลง รับลงรับ
บรรยากาศวันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ ดูเบอร์ดี้ทำนึกว่าตัวเองเป็นเด็กนะคะท่านขา คิดว่าตัวเองเป็นเด็กแน่ๆเลยดูท่าดูท่า โอ้ยหนอ วุบนี่นะ <laughs> โดนน้ำแล้วสบายเนื้อสบายตัวนะ ดูทำดูทำอะไร
มาดูมามามา เอา
อึบ
มาดูมาดูเยอะเยอะเยอะ มาดูมามา
ให้ไปห้อง